เรื่องของการฮั้วสวระหว่างพรรคนะฮะเพื่อไทยและก็พรรคภูมิใจไทยซึ่งก็เป็นปมขัดแย้งที่เกิดขึ้นในพรรครัฐบาลรวมถึงเรื่องของคดีชั้น 14 เองของคุณทักษิณซึ่งก็มีหลายฝ่ายมีการพูดคุยกันมีการมองกันว่าจะกระทบต่อเสถียรภาพของรัฐบาลซึ่งเรื่องนี้เราจะต้องมาหาคำตอบกันนะครับโดยวันนี้ฮะตอนนี้ผมอยู่กับทางท่านรองศาสตราจารย์ดร.ยุทธพรอิสระชัยครับอาจารย์ประจำสาขาวิชารัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชครับตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายแล้วอาจารย์สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
อาจารย์ครับผมเข้าเรื่องเข้าประเด็นเลยฮะอาจารย์มองเรื่องของสถานการณ์ทางการเมืองในตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับอยากให้อาจารย์ฉายภาพก่อนครับ
ครับ ก็สถานการณ์ทางการเมืองณตอนนี้นะครับก็เป็นช่วงปิดสมัยประชุมนะครับเราก็อาจจะไม่ได้เห็นการเมืองในสภาอะไรที่เคลื่อนไหวอะไรมากนะครับ
ครับ ครับ
คงจะเป็น เรื่องของการเตรียมการที่จะเข้าสู่สมัยประชุมหน้านะครับ ซึ่ง ในสมัยประชุมหน้าเนี่ยก็คงมีอีกหลายประเด็นนะครับ กฎหมายที่ยังค้างการพิจารณาอยู่ อย่างเช่นเรื่องของกฎหมาย Entertainment Complex นะครับ หรือว่าจะมีการเปิดวิสามัญนะในช่วงปลายเดือนนี้นะครับ ซึ่งก็เป็น กฎหมายงบประมาณนะครับ รายจ่ายประจำปี 2569 นะครับ
ครับ
แล้วก็นอกจากนี้นะฮะก็ยังจะมีประเด็นเรื่องเศรษฐกิจนะครับ ที่อาจจะต้องดูต่อนะครับ การขับเคลื่อนนโยบายอะไรต่างๆ จะเป็นอย่างไรนะครับ รวมไปถึงเรื่องของปัจจัยภายนอกนะครับ สงครามภาษีนะครับ ระหว่างมหาอำนาจต่างๆ ซึ่งประเทศไทยเราก็ได้รับผลกระทบด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ต้องดูต่อว่าแนวทางในการแก้ไขปัญหาอะไรจะเป็นอย่างไรกันต่อไปครับ
ครับแล้วในประเด็นของทางการเมืองนะครับตอนนี้เหมือนมีประเด็นร้อนเพิ่มมากมายที่ต้องเกาะติดเรื่องของชั้น 14 คุณทักษิณเองเรื่องของความขัดแย้งของพรรคร่วมเองอาจารย์มองว่ามันเป็นจุดที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองในอนาคตเร็วๆนี้ไหมครับ
ก็คงเป็นเรื่องที่ทำนายได้ยากครับนะก็เป็นเรื่องของกฎหมายครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาก็คงจะต้องดำเนินการนะครับต่างๆกันต่อนะฮะว่าในแง่มุมทางกฎหมายจะดำเนินการต่ออย่างไรนะครับ
ครับ
แล้ว ก็มีขั้นตอนอะไรต่างๆอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องว่าไปนะครับ
ครับแล้วเมื่อวานไม่แน่ใจว่าอาจารย์ได้ทราบไหมว่ามีการสำรวจความคิดเห็นประชาชนพูดถึงเรื่องประเด็นทางการเมืองเหมือนกันนะครับโดยของซูเปอร์โพลเนี่ยบอกว่าประชาชนเนี่ยมีออกอาการเหมือนหมดหวังแล้วก็ไม่รู้ว่าการเมืองมันถึงทางตันหรือเปล่ามุมมองอาจารย์
ครับ
เป็นแบบนี้ด้วยไหมฮะ
คือโพลก็คือโพลนะครับโพลแต่ละสำนักเขาก็มีกลุ่มตัวอย่างที่แตกต่างกัน
ครับ ครับ
นะแล้วก็มีประเด็นคำถามนะครับต่างๆที่แตกต่างกันครับ เพราะฉะนั้นแต่ละโพลเราก็จะเห็นได้ว่าคำตอบก็ออกมาไม่เหมือนกันนะครับบางโพลก็บอกว่าพึงพอใจ บางโพลก็บอกว่าไม่พึงพอใจอะไรอะไรแบบนี้ก็เป็นเรื่องปกติ นะครับแต่อย่างไรก็ดีเนี่ยหลายคนที่พูดถึงเรื่องของว่าจะเป็นรัฐล้มเหลวหรือ failed state เนี่ยต้องบอกมันไม่ถึงขั้นนั้นหรอกนะครับ
ครับ
เพราะคำว่ารัฐล้มเหลวหรือ failed state เนี่ยหมายว่ากลไกระบบราชการกลไกรัฐต่างๆเนี่ยต้องไม่สามารถที่จะทำงานได้ นะกฎหมายไม่สามารถบังคับใช้ได้แล้วอะไรแล้วต่างๆเหล่านี้ครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ถึงขั้นนั้นนะครับแต่แน่นอนอาจจะเป็นปัญหาเรื่องเสถียรภาพทางการเมือง
ครับ
เสถียรภาพเศรษฐกิจนะอันนั้นก็ว่าไปแต่ว่าไม่ได้เป็น failed state แน่นอนครับ
ครับแล้วในเรื่องของปมคุณทักษิณเองที่มีมติของแพทยสภาออกมาเนี่ยมันส่งผลต่อการทำงานของรัฐบาลในอนาคตไหมฮะ
ก็สิ่งนี้ก็คงเป็นข้อมูลครับที่เมื่อมีมติของแพทยสภามาก็ต้องดูต่อครับว่าท้ายสุดแล้วเนี่ยจะมีกระบวนการอย่างไรต่อนะครับเพราะว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็ต้องพิจารณาอีกชั้นหนึ่งนะครับ
ครับ
แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยก็จะเป็นประเด็นที่จะต้องไปดูนะครับว่าในส่วนของชั้นศาลหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขาจะ เรียกเอามตินะครับหรือความเห็นตรงนี้นะครับไป พิจารณาเป็นข้อมูลด้วยหรือไม่นะครับ
ครับแล้วอาจารย์ได้จับท่าทีคุณทักษิณไหมที่มีการพยายามที่จะขอเดินทางออกนอกประเทศนี่มันเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องของแพทยสภาไหมฮะ
ผมว่าก็เป็นความบังเอิญมากกว่าครับ
ครับ
ในวันเดียวกันนะครับที่มีมติออกมานะครับ
อืม ครับแล้วในส่วนของเรื่องการที่ ขอข้ามประเด็นไปที่เรื่องของความขัดแย้งในของพรรคร่วมแล้วกันฮะเรื่องของคดีฮั้วสวเนี่ยซึ่งเหมือนทางฝ่ายเพื่อไทยนะครับมีพยายามรุกไล่พอสมควรแล้วก็กลายเป็นประเด็นที่จะนำไปสู่การทำงานร่วมกันลำบากมากขึ้นไหมฮะอาจารย์ฮะ
ครับ คือในส่วนของสวนะครับก็มีขั้นตอนกระบวนการนะครับตามกฎหมายว่าด้วยการได้มาซึ่งสวนะครับแล้วก็มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องคือกกต.กับ
ครับ
DSI นะครับก็ดำเนินการร่วมกันนะครับคราวนี้กกต.เนี่ยเขาก็เป็นองค์กรอิสระนะครับก็คงจะไม่มีใครที่เข้าไปแทรกแซงอะไรได้อยู่แล้วก็ต้องว่าไปตามกฎหมายนะครับส่วนในแง่การเมืองก็
ครับ
คอการเมืองก็จะไปเชื่อมโยงนะครับว่าจะเกิดความขัดแย้งอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยนะครับซึ่งผมว่าก็คงต้องดูกันต่อมากกว่า
ครับ
นะว่าสุดท้ายแล้วมันจะเป็นอย่างที่มีการเชื่อมโยงอะไรกันหรือไม่ครับ
ครับแต่พี่ผ่านมาอาจารย์เราเห็นการทำงานของระหว่างเพื่อไทยกับภูมิใจไทยเนี่ยเราเห็นการขัดแข้งขัดขากันตลอดเลยมันส่งผลต่อการบริหารประเทศไหมอาจารย์
คือการที่พรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยมีความเห็นไม่ตรงกันนะครับทั้งในเรื่องจุดยืนนะครับทั้งในเรื่องของความเห็นต่อนโยบายอะไรต่างๆเหล่านี้ต้องมองเป็นเรื่องปกติครับของภาวะรัฐบาลผสม
ครับ ครับ
นะเพราะว่ารัฐบาลผสมเนี่ยยังไงก็ดีแต่ละพรรคเขาก็ไม่มีทางที่เห็นตรงกันได้ทั้งหมดทุกเรื่องนะครับเพราะถ้าเขาเห็นตรงกันหมดทุกเรื่องเขาก็อยู่พรรคเดียวกันไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ย
ครับ ครับ
ในเมื่อแต่ละพรรคเขาก็มีจุดยืนมีแนวทางมีวิธีคิดอะไรต่างๆก็ แน่นอนต้องอาศัยการพูดคุยครับ
ครับ
นะเพราะว่าในรัฐบาลผสมเนี่ยมันก็ต้องอาศัยเรื่องของการที่จะเรียกว่าถอยกันคนละก้าวนะครับหรือว่าบางอย่างสามารถจะคุยกันได้สามารถจะขับเคลื่อนกันไปได้ หรือไม่อะไรต่างๆมากกว่าครับ
ครับมันมีบางกระแสด้วยครับอาจารย์ที่บอกว่าเขาจะมีการต่อสู้แบบตาต่อตาฟันต่อฟันกันทีเดียวรวมถึงทางภูมิใจไทยเนี่ยมีข่าวลือด้วยซ้ำว่าจะมีการใช้เรื่องของการคว่ำเรื่องของงบประมาณปี69นี่มันไปถึงขั้นนั้นได้ไหมครับอาจารย์
ครับ ครับ อันนั้นก็เป็นมุมมองมุมคิดนะครับของบรรดาคอการเมือง
ครับ
นะหรือว่าผู้ดูผู้ชมนะครับส่วนจะเป็นอย่างไรหรือไม่เนี่ยอันนี้ก็ต้องไปดูนะครับว่าท้ายที่สุดจะเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าครับ
ครับ แล้วถ้าเกิดในมุมมองของอาจารย์เองเรื่องของ
ครับ
การทำงานรัฐบาลเนี่ยถือว่าตอนนี้นับถอยหลังไหมแล้วก็อาจารย์มองว่ายุบรัฐบาลจะอยู่ครบ4ปีไหมฮะ
คือนับถอยหลังหรือไม่เนี่ยผมคิดว่าคงไม่ถึงขั้นนับถอยหลังแล้วครับนะเพียงแต่ว่าการจะอยู่ครบ4ปีไหมมันก็มีหลายปัจจัย
ครับ
นะที่ทำให้เรายังต้องพิจารณาต่อไปข้างหน้าเช่นเรื่องของเศรษฐกิจนะซึ่งอันนี้คือปัจจัยที่สำคัญนะครับเพราะว่ากระทบต่อปากท้องของพี่น้องประชาชน
ครับ
นะกระทบต่อเรื่องวิถีชีวิตต่างๆผู้คนนะครับอันนี้คือปัจจัยสำคัญ นะว่าเสรีภาพทางการเมืองนั้นจะสามารถเกิดขึ้นได้ไหม นะแล้วก็จะทำให้รัฐบาลนั้นอยู่ได้ครบ4ปีหรือไม่ครับ
ครับ ครับเพราะว่ามีกระแสเยอะเลยว่าจะมีข่าวเรื่องของการประกาศยุบสภาแต่ว่าอย่างไรก็ดีเพื่อไทยเขาออกมายืนยันแล้วว่าเขาไม่ยุบเนี่ยแต่ว่ามันมีความเป็นไปได้ไหมอาจารย์ว่าเราจะเห็นการยุบสภาเกิดขึ้นในเร็วๆนี้
ขึ้นอยู่กับปัจจัยเศรษฐกิจครับนะถ้าเศรษฐกิจไม่ได้มีปัญหาวิกฤตอะไรก็คงยังไม่มีการยุบสภานะครับ
ครับ ครับ
ครับ
แล้วในตอนนี้อาจารย์มองว่าการเมืองตอนนี้ต้องจับตาอะไรพิเศษฮะอยากให้อาจารย์ทิ้งท้ายนิดนึงครับ
สิ่งที่ต้องจับตาอะไรอย่างนี้ก็คือเรื่องกฎหมายงบประมาณนะครับซึ่งจะเข้าสมัยวิสามัญ
ครับ
ในช่วงปลายเดือนนี้นะครับเพราะว่ากฎหมายงบประมาณนั้นเนี่ยก็เป็นเครื่องมือสำคัญนะครับในทางการบริหารนะแล้วก็อาจจะเป็นสิ่งที่ชี้วัดนะต่างๆได้ถึงเสถียรภาพในพรรคร่วมต่างๆด้วยนะครับก็ต้องเป็นสิ่งที่ต้องจับตาดูนะฮะว่าจะผ่านได้ไหมอะไรอย่างไรครับ
ครับ ไอ้ตอนนี้ความที่เราเห็นแบบเหมือนพรรคไม่ลงรอยกันแล้วพรรครัฐบาลเนี่ยมันไม่มีมันมีสิทธิ์ที่จะเราไปเห็นอะไรที่เกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองไหมอาจารย์
คงยังครับผมคิดว่าระยะสั้นคงยังไม่มีอะไรที่ต้องกังวลมากนักนะครับสิ่งที่ต้องกังวลคือเรื่องเศรษฐกิจมากกว่านะครับ
ครับผมก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ต้องเกาะติดกันต่อไปนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ยุทธพรอิสระชัยมากครับที่มาให้ความเห็นเรื่องของการทำงานเรื่องของเสถียรภาพรัฐบาลในเวลานี้ครับขอบคุณท่านอาจารย์ครับ
ครับยินดีครับครับสวัสดีครับ
ครับท่านผู้ชมฮะก็ อาจารย์มีการย้ำนะฮะว่าตอนนี้ปัจจัยเรื่องการเมืองต้องดูเป็นระยะต่อระยะนะว่าจะเป็นอย่างไรต่อ